โรงไฟฟ้าอิโซโกะเป็นสถานีผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานความร้อน ซึ่งใช้ถ่านหินบิทูบินัสเป็นเชื้อเพลิงหลักถึง70%ตั้งอยู่ในเขตชุมชนเมืองโยโกฮาม่าซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองท่าเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศญี่ปุ่น โดยมีประชากรกว่า 3 ล้านคน จุดเด่นที่ทำให้โรงไฟฟ้าถ่านหินของบริษัท J-Power ได้รับการยอมรับในเรื่องของคุณภาพการผลิต คือการใช้เทคโนโลยีระดับสูงมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งทำให้สามารถกำจัดมลพิษได้เกือบ 100% หลังการจัดทำสนธิสัญญาป้องกันปัญหามลพิษ ระหว่างโรงไฟฟ้าอิโซโกะกับเทศบาลนครโยโกฮาม่าเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนในชุมชนนำไปสู่การปรับปรุงโรงไฟฟ้าทั้งระบบเพื่อลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้น
そのために高効率、効率のいい発電所を作るというのも一つは、やっぱり emission control、emission も空気と、それから排水、水で、それからちゃんと環境対策をしっかりした発電所を地元の方たちに分かってもらう、そういう努力をしたらどうかなと思います。
การเก็บรักษาถ่านหินไว้ในไซโล เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของเขม่าและฝุ่นควัน และได้มีการติดตั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในกระบวนการผลิต เช่นเครื่องกำจัดสารไนโตรเจนออกไซด์และเครื่องกำจัดสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์รวมทั้งอุปกรณ์ดักสารพิษด้วยระบบไฟฟ้าทำให้มลพิษที่ปล่อยออกมาจากโรงไฟฟ้าแห่งนี้มีปริมาณน้อยมากเมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้าแห่งอื่น และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตให้สามารถขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นถึง 1,200 เมกะวัตต์ ซึ่งสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ครอบคลุมทั้งเมืองโตเกียวและโยโกฮาม่า ปัจจุบันโรงไฟฟ้าอิโซโกะเป็นต้นแบบด้านอุตสาหกรรมพลังงานไฟฟ้าให้กับผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าอีกหลายแห่งที่ต้องการจะดำเนินธุรกิจและยังอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างลงตัว ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าธุรกิจโรงไฟฟ้าและชุมชนสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลและยั่งยืน หากผู้ประกอบการตระหนักที่จะมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ดาริน หอวัฒนกุล สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน